200,000เหรอ
ค่ะ
เคยมีคนติดต่อแล้วเหรอ
มีค่ะพี่ไข่แล้ว
แต่เขาไม่เอาใช่ไหม
ไม่รู้ยังไงก็หายไปเลยค่ะ
ใครอะติดต่อ
คนแถวบ้านนั่นแหละค่ะ มันมีอะไรติดขัดอะไรไหมคะ
มองว่ามีคนมาถามนะ ใช่ เป็นที่เก่าหรือเปล่า
ที่เก่าค่ะ
เนี่ยเขาไม่ให้ขายบรรพบุรุษอะ มึงอย่ามาขายของกูเด้ออีห่านี่
หาคนไป
ไม่รู้อ่ะอีห่านี่
อยากขายนะพี่ไข่ทำยังไงอ่ะ
มา ก็ขายไม่รู้ว่าเขามาถามใครนะจ๊ะ ด่าอย่างเดียวเลยอีห่านี่อีห่านี่ ไม่ให้ขายอ่ะ
เหรอคะ อืม
เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
แต่หนี้สินเยอะนะคะพี่ไข่ก็ขออยู่นะคะ
อ้าว
ไม่ยอมใช่ไหมคะ
เขาไม่ยอมครับ แต่ไม่ยอม ทำบุญเอาไหม ไม่เอา
ไม่ใช่ใครต่อรองให้
อืมเสีย
ที่บรรพบุรุษอะ เยอะเลย ยืนห้อมล้อมกันพูดคำเดียวอีห่าอีห่า
ไม่อยาก
ไม่ให้ขายครับ
อืม ยังไง
เจ็บไว้ก่อนนะ
ยังไงก็ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ไข่
ไม่ได้เลยถ้าได้ได้ตั้งนานแล้ว
อ่าพี่ไข่แต่มันจำเป็นนะคะมันช่วงนี้ธนาคารเขาลดให้แล้วก็เลยอยากจะขายให้มัน นี่หน่อย
ก่อน
ได้ไหมคะหรือยังไง
คุยกับผีเนาะ ผีเป็นเจ้าของที่ด้วยอะ
เออใช่ผีทั้งสองคนเลย
ไปบวชให้เอาไหม
ยังไง คะ
บ่เอา
หัว
บวชก็บ่เอา
ก็ว่าเอา
บ่เอา
หวงเลยใช่ไหมคะพี่ไข่
ครับแล้ว
อืม
เขาทำบ้านให้เอาไหมล่ะ บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆตรงที่เอาไหมล่ะ เดี๋ยว
ทำกฐินให้เอาไหมคะ
เดี๋ยว มาพูดยาจัง เอา อะไรก็ไม่เอา
ก็ได้ให้คุณตาคุณยายบอกว่าจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มันงอกเงยเป็นเงินเป็นทองให้ลูกหลานได้ใช้แหละจะได้ไม่ต้องขาย
เขาก็ให้ทำอยู่แล้วมันไม่ทำเองมันขี้เกียจมันจะขายไงเล่า มันไม่ทำเองมันไม่ขยันมันขี้เกียจมันจะขายขายอย่างเดียว มันไม่คิดว่าของพ่อแม่เก็บไว้ให้พวกมันอ่ะมากมายแค่ไหนน้ำพักน้ำแรงพ่อกับแม่เก็บหอมรอมริบให้ลูกให้หลานไอ้พวกนี้จันไรพวกไม่รักดี ไอ้พวกหาแต่ตัวเอง นั่น มาเป็น โศกเลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่ไข่
มาว่าเองเลยใช่ไหม
อ่ะ
เขามาว่าเองเลย
เอามาไหว้อันใดก็ไม่เอา เพราะพ่อใจของเขาตอนเนี้ย เขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอใจดีก่อน ไม่รู้เมื่อไหร่จะใจดีอ่ะ
แล้วพี่ไข่ไอ้ธุรกิจที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นไงอะคะ
ครับ ทำอะไรเหรอ
ทำลานตาก
นั่นตากอะไรอ่ะ
ตากกากค่ะตากกากมัน
ตากอ่างมาน้ำมันไม่ดีตอนไหนอะครับ
ค่ะ ค่ะอยากถามพี่ไข่ค่ะว่ามันดีไหมมันไปได้ไหม
เดี๋ยวก่อนสิ ทำลานตากให้เขามาเช่าหรือตากเองหรือว่าอะไร
ตากเองค่ะตากเอง
อ้าวแล้วลานตากมันไม่ดีตรงไหนไม่ได้เน่าเปื่อยตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละ พ่ออยากถามพี่ไข่ว่ามันจะลุ่งไปหน้าไหมหรือยังไงเป็นยังไง มีอะไรแนะน
มันคือธุรกิจเหรอตากลานมันเนี่ย
ำใช่ค่ะ ตาก
ธุรกิจให้รถพ่วงมาจอดเหรอ
ค่ะ ก็ไม่ได้จอดค่ะแต่ก็ทำไปทำไปแล้วมันก็
ทำไมดูเหมือนมันจะล้างเลยน่ะ
รายได้มันก็มีแต่หนี้สินมันก็เยอะพี่ไข่ ยังไง
อ๋อดูเหมือนจะได้
อืมค่ะ
มันเหมือนจะล้างเลยอ่ะ ว่า ทำอะไรก็แย่หมดเลยเนี่ย
เออ
มีเด็กแท้งเด็กหลุดหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เคยท้องและหลุดไหม
ไม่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 ค่ะ
เคยช่วยใครหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยใคร
แนะนำ ให้เงิน
ทำไมมันติดขัดหมดเลยอ่ะ
ติดขัดตรงไหนคะพี่ไข่
นี่ไงเขาทำอะไรไม่ขึ้นเลย
เออ แต่ไม่ได้แท้งไม่ได้อะไรนะคะ
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะมี
กุมารก็ไม่มีเหรอ
มีลูกชายแค่สองคนก็ไม่เคยมีอะไร
พี่น้องหรือว่าอะไร การตามกันมา
อืม
มันมีติดอยู่เนี่ย ลูกของลูกชายพาเขาไปทำแท้งหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย
หลานเรามีไหม
พี่สาวค่ะ
ที่รู้มีเด็กสาว
เป็นพี่สาวนะ
เออเป็นพี่สาวอ่ะมีค่ะของพี่สาวแต่เราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขานะเราไม่ได้แนะนำอะไรเขานะคะ
แล้วอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะอยู่คนละหลัง แต่ก็ติดกัน
ติดกัน
บ้านติดกันค่ะ
บ้านติดกันมันก็กินข้าวหม้อเดียวกันนั่นแหละ มันก็รับรู้กันหมดแหละ
อืม อืม
เขาเรียกว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนาะ ตัวพันธุ์การรับรู้รับเห็น
อืม
มันก็ลามไปถึงบรรพบุรุษ มันจะทำมาหากินไม่งอกเงยหรอก
ใช่ค่ะ
แม่ต้องรีบแก้นะไม่งั้นไอ้โรงต่างมันจะล้างแล้วเนี่ย
อืม
กี่ไร่อะครับ
ตรงที่ทำใช่ไหมคะ
ลองตักมันค่ะ
3
8 ไร่อะค่ะ
ในตั้งเจ้าที่ไหมอะ
ไม่ได้สร้างค่ะอยู่ที่ลานไม่ได้สร้างแต่อยู่ที่บ้านมีค่ะศาลพระภูมิ
ไม่พูดถึงที่ต่างกันมันอะ
ไม่มีไม่
เจ้าที่เอาให้เขาไปไหว้ไหมครับ เจ้าที่ก็ไม่ฟังอาจจะอ้วกอีกแล้ว ไม่มีบุญกันเลยอ่ะ ไม่มีศีลมีธรรมไม่สวดมนต์ไม่ทำบุญกันเลยอ่ะ ช่วยยากมากเลยอ่ะ เข้าวัดสวดมนต์มั่งหรือเปล่าเนี่ยยาย
ไปอยู่นะคะ
ไปแบบไหน
แต่ช่วง3 ปีมานี้ไม่ได้ไปเพราะว่าติดคุณยาย
โอ้โห 3 ปีคุณนึกว่า3 วัน
คุณยายแก
แม่เขาจะเสีย
90 กว่าปีแกเพิ่งจะเสียก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปไหนเลยค่ะอยู่กับยาย
มันทำอยู่บ้านก็ได้
ก็ทำไหว้พระสวดมนต์วันพระธรรมดาค่ะ
มันต้องจริงจังหน่อยครับศีลมันต้องได้ด้วย
อืม ค่ะ
ช่วยลำบากเจ้าที่ก็ดื้อดื้อ
จะที่บ้าน
ทุกที่นะ
เจ้าที่ ทุกที่
อันนี้จะที่บ้าน
แต่ไม่ได้ดื้อหรอกมนุษย์ไม่มีบุญอ่ะ
เจ้าที่บ้านเป็นยังไงคะพี่ไข่
ไปถามเยอะแต่ตอนนี้ยังปวดหัวไม่รู้เจ้าที่ไหนต่อเจ้าที่ไหนจำไปหมดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเปิดสักอย่างเลย มือปนไปหมดอะ อืม อืม เอาไงดีอะปู่ จะช่วยมนุษย์ยังไงอะ อืม ช่วยไปช่วยดวงวิญญาณเด็กก่อนนะ ถึงจะเปิดอะ
แม่ต้องแก้ปัญหาที่ดวงวิญญาณเด็กก่อน อันนี้ต้องรู้ว่าเป็นดวงวิญญาณใคร
จะจี้ก็ปิดหมดเลย หันหลังหมดเลย มนุษย์ไม่มีบุญในช่วยยาก จะไปสื่อกรรมแก้ให้เด็กก่อนนะ
ทำยังไงคะพี่ไข่
ถึงจะเปิด ถามพี่เย็นน่ะ
เดี๋ยว ได้ต้องไปที่นนพุทธสถานคลายทุกข์ แจ้งเดี๋ยวให้ข้อมูลได้ปะ แม่ก็ต้องไปแก้กรรมก่อนไปสื่อกรรมก่อน เนี่ย ก็เดี๋ยวก็บอกเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ข้อมูล
เดี๋ยวคุยกับพี่ไข่
ค่ะ
มันต้องแก้ครับไม่แก้ไปไม่ได้เนี่ยมันติดอยู่
ต้องปิดหมด
โดนปิดกั้นอยู่ ที่ให้ดีอะถ้ามีนะชวนแม่เด็กมันไปด้วยเนี่ย มันจะได้เปิดอะ
รู้ไหมลูกใคร
ที่พ่อที่แม่ที่นี่ด้วยมันพ่วงด้วยกันอะ
ที่ใคร ไม่รู้เนาะ
เอง
รู้แต่ของพี่สาว
เป็นที่ติดกันที่มันลงที่เป็นดู
แต่ อืม
เป็นที่พื้นเดียวกันก็คือไปสื่อเลยแหละเนาะก็จะได้รู้เนาะ
ใช่ไหมครับมีเด็กลูกพี่สาวเหรอ
สาวพี่สาวไปเที่ยงลูก
นั่นแหละ
คนหนึ่งก็15 วัน
เป็นลูกแฝด อ๋อ
เนี่ยมันติดอยู่อ่ะ
แท้งออกเป็นลูกแฝด
สองคนเหรอ
ค่ะ
30 วัน
มันมีเด็กมาฟ้องอ่ะ
30 วัน
มันอยากไปเกิด
มีปัญหาเด็ก
มันก็ปิดกันอยู่เนี่ย ปิดกั้นอยู่อะครับ
ถ้าไม่ไปแก้ไขตรงนี้ก็จะไม่เปิด
จนชวนแม่มันไปด้วย
แม่เด็ก
ชวนแม่มันไปด้วย
แม่กับเขา หน้าเหี่ยวไปแล้ว
อะไรนะ
แม่เขาแก่
เดิน ยังไม่แก่แต่แกสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
ยายนั่นเหรอ
เวลาเดินก้มไปเลย
พี่สาว
ทำงานหนักเป็นพี่สาวคนนี้
ก็คงจะเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
เดินเหม็น
ถ้ามีเด็กอย่างนี้มันจะ ขัดขวางทุกอย่าง
จงแก้นะถ้าอยากขาย อันนั้นก็ต้องแก้เหมือนกันเรื่องพ่อกับแม่มันก็ขายไม่ได้ ลองปรึกษาแม่ก้อยดูครับ แล้วตัดสินใจดู กรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ ครับ ลองแก้ดูนะ
แค่เด็กอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ต้องไปสื่อกรรม
สองคนกับ 30 มื้อ
ต้องไปสื่อกรรมก่อน
ถ้าแฝดอ่ะเป็นบอกแฝดเป็นหมอ30 มื้อ คนละ15
ไม่งั้นร้านมันน่ะจะเป็นร้านร้าง มันเห็นเป็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วบวช30 วันน่ะขายที่ได้หลายตังค์นะ
ดูรีวิว
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็อย่างเงี้ยเราตายไปที่ขายไม่ได้ถึงลูกหลานก็ขายไม่ได้ ลองคิดดูครับไม่มีใครบังคับใคร แต่ว่ามาเห็นแบบนั้นนะครับ
แค่เด็กก่อนเนาะพี่ไข่
จ้ะ
ครับ ครับ ไปคุยกับแม่ก้อยก่อนก็ได้ ลองถามข้อ